สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม 2567 นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น ที่เกาหลีใต้นะครับ ก็มีเหตุการณ์เครื่องบิน ถลายออกนอกรันเวย์ ก็มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ เช้านี้นะครับ ก็จะมาตัดกิ่ง ทุเรียนต้นนี้ ซึ่งเป็นกิ่งที่พยายามขึ้นแข่งกิ่งประธานนะครับ ตรงบริเวณยอดนะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิงนะครับ มูซันคิงก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ก็จะมีกิ่งที่สานกันเนาะ แต่ผมก็เก็บกิ่งที่เป็นกิ่งหลักเอาไว้แล้วนะครับ กิ่งที่มันพยายามสานกันเนี่ยก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ ให้มีใบเยอะๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาเราค่อยมา ตัดนะครับ ตัดเก็บออก จัดทรงนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นพุ่มแบบนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีการแทงยอดนะครับแทงยอดออกมาอีกแล้วนะครับ แทงยอดออกมาสวยเลยนะครับ เป็นยอดที่ใหญ่นะครับ กิ่งที่ผมตัด ก็ เอาบันไดมาวางแล้วนะครับเนี่ยบันไดอยู่ฝั่งโน้นเนาะ เดี๋ยวไปดูนะครับ ขึ้นบันไดนะครับ นี่ครับกิ่งนี้เนาะ เนี่ย พยายามขึ้นแฉ่ง อันนี้คือกิ่งประธานนะครับกิ่งประธาน แต่กิ่งนี้นี่สวยมากนะครับเป็นกิ่งที่สมบูรณ์เนี่ยกิ่งโตเลยนะครับ ถ้าเป็นการเลือกกิ่งประธานนะครับ ตอนที่ยังเล็ก ถ้ากิ่งแบบนี้ขึ้นแฉ่งกิ่งประธาน นะครับ ก็สามารถเลือกเอากิ่งนี้ได้เลยนะครับ ตัดกิ่งประธานที่เล็กกว่าเนี่ยตัดออกเลยนะครับเนี่ย แต่อันนี้ก็คือกิ่งประธานที่โตแล้วนะครับเป็นกิ่งใหญ่แล้ว แล้วก็ขึ้นดีนะครับพุ่งขึ้นนะครับ ก็มียอด นะครับมียอดเหมือนกัน กิ่งนี้ก็มียอดสวยเหมือนกัน วันนี้ผมก็จะตัดออกนะครับ เดี๋ยวเอา กรรไกรก่อนนะครับ นี่ครับ ตัดตรงนี้นะครับ เลือกกิ่งนี้ไปนะครับ ให้เข้าไปทางนี้นะครับ ตัดตรงนี้เฉียงหน่อยหนึ่ง เนี่ย สวยงามมากนะครับ เป็นกิ่งที่ใหญ่มากเลย ดูยอดนะครับดูยอด ก็เก็บเอาไว้กิ่งเดียวนะครับกิ่งประธาน สวยจริงๆนะครับกิ่งนั้น แล้วก็ นี่ครับ ยาสามัญประจำสวน แปะเอาไว้นะครับ แปะเอาไว้เนาะ เป็นการป้องกันเชื้อรานะครับเพราะว่าช่วงนี้เริ่มมีน้ำค้างมาแล้วนะครับ เริ่มมีน้ำค้างเยอะ นะครับ ตอนเช้าๆนี่เปียกเลย ชื้นนะครับ เรามีปูนแดงแล้วก็ป้ายเอาไว้นะครับ เป็นการไล่ความชื้น ที่เกิดขึ้นกับต้นทุเรียนนะครับเกิดขึ้นที่แผลที่เราตัดเนาะ ครับเรียบร้อยนะครับ เช็ดมือก่อน นี่ครับ กิ่งเล็กกิ่งน้อยพวกนี้ก็ปล่อยนะครับปล่อยไว้นี่ครับ อีกหน่อยมันก็จะสลัดไปเองนะครับเนี่ยกิ่งอย่างนี้เนาะเนี่ยนะครับ ถึงเราไม่ตัด มันก็สลัดนะครับกิ่งที่ไม่โดนแสงเนาะเนี่ยอย่างนี้นะครับ ลงก่อน เอาบันไดออกมา ครับดูนะครับ สวยมากนะครับ เป็นกิ่งที่สวยจริงๆนะครับดูนะตัดออก ยอดที่ใหญ่ มูซันคิงนะครับ ดูทรงนะครับทีนี้ นี่ครับ ตัดออกแล้ว กิ่งประธานนะครับดูกิ่งประธานเนี่ยยอดใหญ่ นะครับยอดมันพุ่งขึ้นไปนะครับ กิ่งนั้นก็ไม่แพ้นะครับไม่แพ้กิ่งที่ตัดออก เป็นยอดที่ใหญ่เหมือนกัน ก็รักษาไว้แบบนี้นะครับ ปล่อยเลยนะครับ คือตอนนี้นะครับ มูซันชิงต้นนี้ จะพุ่งมากนะครับ พุ่งเลย จากเป็นต้นพันธุ์ที่มันเป็นลักษณะเป็นเสี้ยวพระจันทร์ ที่ผมได้ทำคลิปนะครับ มันจะเป็น ต้นพันธุ์ที่ล้มไปทิศทางเดียวกันแล้วก็จะเป็น กิ่งที่มันแยกนะเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นเล็กๆเนาะ ล้มไปก็เลยแก้ไขนะครับ แก้ไขโดยการดึงเชือกมาฝั่งนี้ นะครับ ตึงเชือกเอาไว้เลยนะครับ พอนานๆมันก็แตกเนาะเราก็ใช้ปูนแดงนี่โปะไว้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นลำต้นที่ใหญ่นะครับ ลำต้นขนาด4นิ้วแล้วนะครับที่ผมวัดดูตรงโคนต้นนะครับ4นิ้ว เนี่ย โตนะครับ โตดีเลย อีกหน่อยนะครับ <laughs> มันจะเท่ากับ ทุเรียนหมอนทองเนาะเนี่ย มันจะเท่านะครับอีกหน่อยเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นนะครับ วันนี้ก็มาตัดกิ่งที่ พยายามแฉ่งกิ่งประธานนะครับ ของทุเรียนมูซันคิง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ